ตอนที่ 513 หลังจากที่อ๋องชีดื่มไปแล้วสองถ้วยใหญ่ อันที่จริงก็มึนหัวตลอดทั้งคืน หยวนหยงอี้ประคองเขาขึ้นรถม้า กล่าวว่า ท่านนั่งดีๆ ข้าขี่ม้า พวกเขาออกจากบ้านโดยส่วนใหญ่เป็นเช่นนี้ นางชอบขี่ม้า ไม่ชอบถูกขังในพื้นที่แคบๆในรถม้า ขณะที่นางเปิดม่าน อ๋องชีดึงข้อมือของนางอย่างฉับพลัน รอเดี๋ยว หยวนหยงอี้หันกลับ ทำไมหรือ นางหันหลังให้แสง มองเห็นใบหน้าไม่ชัด มีเพียงแสงในดวงตาเปล่งประกาย เขารวบรวมความกล้า แล้วระบายออกมาในทันที ไม่ เพียงแค่รู้สึกวิงเวียนนิดหน่อย หยวนหยงอี้หัวเราะ ใครให้ท่านดื่มเยอะขนาดนั้น มาปุ๊บก็ดื่มให้คนอื่นเขา3ถ้วย หากว่าข้าไม่ช่วยท่านดื่ม1ถ้วย คืนนี้ท่านคงถูกหามกลับไปแล้วเพคะ ทำไมเจ้าต้องช่วยข้าดื่ม อ๋องชีจับจ้องนางแล้วถาม หยวนหยงอี้ผายมือออก ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถมองดูท่านเมาล้มลงไปได้ เห็นได้ชัดว่าท่านไม่ใช่คู่ต่อกรของแม่ทัพใหญ่เฉิน อ๋องชีโกรธเคือง ทำไมเจ้ามักดูถูกข้าอยู่เสมอ หยวนหยงอี้ตกตะลึง มีหรือ ข้าไปดูถูกท่านเมื่อไหร่ เจ้าไม่มีหรือ อ๋องชีถามกลับ หยวนหยงอี้กล่าว แน่นอนว่าไม่เพคะ ข้าจะดูถูกท่านได้อย่างไร ทำไมท่านถึงมีความคิดเช่นนี้ อ๋องชีตบที่ว่างข้างๆ เจ้านั่งลง คืนนี้ข้าอยากคุยกับเจ้า หยวนหยงอี้ดื่มเหล้าแล้ว เหมือนโกกลมแล้วระบายความเมาออกมา กล่าวว่า กลับจวนเราค่อยว่ากัน ข้าอึดอัดอยู่นะเพคะ พูดจบ นางก็กระโดดลงรถม้าอยากจะไปขี่ม้า อ๋องชีเห็นว่าตัวเองเชื้อเชิญด้วยความจริงใจครั้งหนึ่ง นางก็ไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย ในใจเดือดดาลเป็นอย่างมาก กล่าวอย่างโกรธเคือง ไม่พูดก็ไม่พูด ใครง้อกัน รถม้ากำลังดำเนิน จากม่านที่ยกขึ้นมามองออกไปด้านนอก เห็นจากท่าทางการขี่ม้าของนาง ท่าทางการขี่ม้าของนางห้าวหาญเป็นอย่างมาก อ๋องชีมองพลาง จิตใจเต้นสั่นไหว โกรธก็ไม่สนใจแล้ว เพียงแค่แอบมองเงาด้านหลังของนางเงียบๆ เพียงแค่คิดว่าสุดท้ายแล้วนางก็ต้องจากไป ในใจก็อดถอนใจเบาๆไม่ได้ กลับถึงในจวน หยวนหยงอี้ลงจากม้า ต้องการเข้าประคองเขา ชำเลืองมองมือที่ยื่นออกมาของนาง อ๋องชีมองนางเงียบๆ เจ้าอ้วน เจ้ารู้สึกว่าข้าอ่อนแอ จนถึงขั้นต้องให้เจ้าประคองจากม้าหรือ หยวนหยงอี้มองดูเขา ขมวดคิ้ว ทำไมคืนนี้ท่านหาเรื่องเพียงอย่างเดียว ท่านดื่มจนเมาแล้ว ข้าประคองท่านสักหน่อยแล้วยังไง ข้าไม่ต้องให้เจ้าประคอง อ๋องชีกระโดดลงมาจากรถม้าเอง ยืนอย่างมั่นคง กล่าวด้วยความขุ่นเคืองเล็กน้อย แม้ว่าวิทยายุทธของข้าจะไม่เท่าเจ้า แต่ก็ไม่ใช่คนที่มือไม้ไร้เรี่ยวแรง หยวนหยงอี้ไล่ตามไป ท่านเป็นอะไร ข้าไปยั่วโมโหท่านแล้วหรือ อ๋องชีหยุดลงอย่างกระทันหัน หันกลับมามองดูนางทันที เจ้าคิดว่าอย่างไงล่ะ หยวนหยงอี้มองดูใบหน้าที่เข้มขรึมจริงจังของเขา สำรวจการกระทำในคืนนี้ทันที ดูเหมือนว่านางไม่ได้ไปยั่วโมโหเขานี่ ท่านโกรธอะไรกันแน่ ทำไมถึงเหมือนกับผู้หญิงเช่นนี้ อ๋องชีโกรธจนหัวเราะอย่างเย็นชา ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วที่เจ้าว่าข้าเช่นนี้ ในสายตาของเจ้า ข้าอ่อนแอเหมือนกับผู้หญิงใช่หรือไม่ ไม่คู่ควรให้เจ้าชอบ หยวนหยงอี้มองดูเขาด้วยความประหลาดใจ ชอบ อ๋องชีก็รู้ว่าตัวเองพลั้งปาก แต่ว่าพูดออกไปแล้ว จิตใจของเขากลับสงบขึ้นมาก จึงมองดูนางเช่นนั้น หยวนหยงอี้จ้องมองเขาครู่หนึ่ง ทนรับสายตาที่เร่าร้อนนั้นไม่ไหว วิ่งเหาะเข้าไปแล้ว อ๋องชีเศร้าหมองมาก เหมือนต้องการจะพูดสิ่งเหล่านี้ นางก็หนี นางไม่ได้ชอบเขาแม้แต่น้อยจริงๆ ใช่สิ เขามีความน่าเลื่อมใสมีความสามารถอะไร คนเลอะเลือน วิทยายุทธไม่ดี นอกจากมีฐานะเป็นลูกของฮ่องเต้ เขาไม่ได้ดีกว่าคนอื่นแม้แต่ครึ่งหนึ่งจริงๆ คิดถึงตรงนี้ อดไม่ได้ที่จะหมดอาลัยตายอยากเป็นอย่างมาก เดินโซซัดโซเซเข้าไป หยวนหยงอี้สาวเท้ากลับเข้าห้องอย่างรวดเร็ว อาฉายสาวใช้ที่ติดตามมาด้วยตอนแต่งงาน ใบหน้าแดงก่ำไปหมด กล่าวถาม คุณหนู ท่านเป็นอะไรหรือเจ้าคะ ดื่มเยอะหรือเจ้าคะ หยวนหยงอี้หายใจลึกๆเฮือกหนึ่ง ดื่มเยอะแล้ว เอาน้ำให้ข้า ข้าต้องการล้างหน้า ได้เจ้าค่ะ อาฉายหมุนตัวออกไป หยวนหยงอี้นั่งตรงหน้าตรงโต๊ะแต่งหน้า มองดูใบหน้าที่เต็มไปด้วยความปลื้มปริ่มใจของตัวเอง ในใจก็เต้นแรงอยู่ตลอด นางถอนหายใจเบาๆ ยื่นมือลูบคลำใบหน้า รู้ว่าไม่สามารถพอใจเต้นเป็นความรู้สึกแค่ชั่วพริบตา ที่นางต้องการไม่ใช่ความรู้สึกชนิดนี้ หากบอกว่าขณะที่แต่งงานกับเขา ยังสับสนไร้เดียงสา คิดว่าเรื่องนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็สามารถเหาะเหินพุ่งไปสุดขอบฟ้า ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการได้ ตอนนี้เผชิญเรื่องมากมายพร้อมกับเขา สภาพจิตใจของนางก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ว่านางอยู่ต่อไม่ได้ แต่ว่าที่นางต้องการคือความรักที่มีหลักประกันมั่นคงและจริงใจ ชูหมิงฉุยทิ้งปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากปัญหาหนึ่งให้พวกเขา โดยตลอดมาคนผู้นี้ไม่เคยจากไปจากก้นบึ้งในจิตใจของเขา พวกเขาก็ไม่สามารถเป็นไปได้ นางยอมรับว่าหัวใจของตัวเองหวั่นไหวต่อเขา แต่นางก็มีเหตุผลมาก หวั่นไหวไม่ได้ หมายความว่าจะฝากฝังตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของทั้งชีวิต นางใฝ่ฝันจะได้ความรักของท่านพี่หยวนรัชทายาท ในใจของพวกเขามีเพียงฝ่ายตรงข้าม ใส่ผู้ใดลงไปไม่ได้ นางหวังว่าความรักและการแต่งงานของตัวเองจะเป็นเช่นนี้ แม้ว่าก้นบึ้งในจิตใจของเขาจะเหลือไว้เพื่อชูหมิงฉุยอย่างเงียบๆก็ไม่ได้ ความรักของนางไม่ประนีประนอม ไม่ถูๆไถๆ ประตูผลักออกมา พร้อมกับสายลมยามค่ำคืน เป็นเงาร่างสูงใหญ่ร่างหนึ่ง อ๋องชีสาวเท้าก้าวใหญ่เข้ามา เขาโดนลมเย็นพัดอยู่ด้านนอกคู่หนึ่ง ดูถูกตัวเองอยู่คู่หนึ่ง แต่ในใจไม่มีทางที่จะสงบลงมาได้โดยตลอด เขาต้องการคำตอบ เขาเดินเข้ามาข้างกายของหยวนหยงอี้ ร่างกายที่สูงใหญ่ครอบคลุมลงมา ดวงตาหม่นหมองไม่ชัดเจน หยวนหยงอี้ พวกเราคุยกัน น้อยมากที่เขาจะเลี่ยงชื่อของนาง นี่หมายความว่าเขาจริงจังมาก หยวนหยงอี้พยักหน้าเล็กน้อย และไม่เงยหน้ามองเขา เพียงแค่กล่าวเสียงเบาๆ ท่านนั่ง เขาเลื่อนเก้าอี้มาตัวหนึ่ง แล้วนั่งข้างกายของนาง พลังกดดันคน เจ้าเงยหน้ามองข้า หยวนหยงอี้ถูฝ่ามือสองข้างที่วางอยู่บนหัวเข่า เงยหน้ามองดูเขาช้าๆ ท่านต้องการพูดอะไร เขากล่าว เจ้าให้คำพูดแน่นอนกับข้าประโยคหนึ่ง เจ้ายังจะจากไปหรือไม่ หยวนหยงอี้หลบเลี่ยงดวงตาที่สุกสกาวของเขา ทำไมเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมากระทันหัน ช่วงนี้ข้าก็ไม่มีเวลาว่างไปคิด หากข้าบอกเจ้าว่าอย่าจากไป อยู่ข้างกายข้า เจ้าจะยินยอมหรือไม่ อ๋องชีถามอีก ใจของหยวนหยงอี้เต้นแรงสองสามรอบ ทำไม เขาเงียบครู่หนึ่ง ไม่ทำไม ก็คือไม่เต็มใจให้เจ้าจากไป หยวนหยงอี้กล่าวเบาๆ ให้คนผู้หนึ่งอยู่มักจะต้องมีเหตุผลเสมอ เสียงของอ๋องชีมีความร้อนใจเล็กน้อย ยังต้องการเหตุผลอะไรอีก เจ้าเป็นชายารองของข้า ข้าไม่อยากกับเจ้า เจ้าก็จากไปไม่ได้ ในสายตาของหยวนหยงอี้มีความงงงันว่าผ่าน มองดูเขา ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย เผยรอยยิ้มที่เย็นชาออกมา อ๋อ เป็นเช่นนี้หรือ อ๋องชีเห็นนางเกิดความเย็นชาขึ้นอย่างฉับพลัน ในใจกัดกุ้มมาก ความจริงเขาไม่ได้มีความหมายเช่นนี้ มีประโยคหนึ่งไม่กล้าพูดออกมา กลัวถูกเหยียบย่ำ กลัวถูกเมินเฉย กลัวถูกนางหัวเราะเยาะเย้ย ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็จากไปไม่ได้ เขาเสริมประโยคหนึ่งเบาๆ หยวนหยงอี้กล่าวเบาๆ ได้ รอท่านหย่ากับข้าเมื่อไหร่ ข้าค่อยไป เขาเงยหน้าทันที เห็นความรู้สึกเย็นชาในตาของนางโผล่ออกไป ไม่ ชั่วชีวิตก็ไม่มีทาง นอกจากข้าตาย นางมองดูเขา มือบิดเสื้อผ้าไว้ ใช่หรือ อ๋องชีค่อยๆเอื้อมมือมากุมมือของที่วางอยู่บนเข่า จับเบาๆมือของนางเย็น เริ่มขัดขืนเล็กน้อย ช้าๆก็ค่อยอ่อนลงอยู่ในอุ้มมือของเขา ข้ารู้ว่าเจ้ารังเกียจข้าที่ข้าไร้ความสามารถ แต่เริ่มจากวันนี้ไป ข้าจะขยันฝึกวิทยายุทธ พยายามกลายเป็นคนผู้นั้นที่เจ้าชอบ เขาเสียงเบาแต่กลับประกาศอย่างมั่นใจ หยวนหยงอี้มองดูเขา ในตาค่อยๆกลั่นเป็นความปิติยินดี ก้มหน้าลง ปิดบังทุกอย่างเอาไว้ และไม่พูดจา ตอนที่ 514 จิตใจของหยวนหยงอี้สับสน ทั้งคืนแทบไม่ค่อยได้หลับ จนถึงฟ้าสางก็ยังหลับไปอย่างเลือนลาง แต่ว่าวันนี้รับปากแล้วต้องออกไปเป็นเพื่อนท่านพี่หยวน ดังนั้นนางง่วงเป็นที่สุดก็ยังต้องตื่นเช้ามากๆ อาฉายเข้ามาปรนนิบัติ กล่าวด้วยความประหลาดใจ วันนี้ท่านอ๋องตื่นเช้ามาก ตอนนี้ฝึกวิทยายุทธอยู่ในลานเจ้าค่ะ หยวนหยงอี้ได้ยินคำนี้ หัวเราะเสียงหนึ่ง ดูว่าเขาจะยืนหยัดได้กี่วัน ยืนหยัดได้3 วัน ข้าจะถือว่าเขาชนะแล้ว กลับไม่ใช่ว่าประเมินเขาต่ำ เพียงแค่เขาไม่ใช่คนที่จะฝึกซ้อมวิทยายุทธ ทนความลำบากไม่ได้ อีกทั้งเหนื่อยไม่ได้ เรียกให้เขาอ่านหนังสือคู่หนึ่ง เขียนกลอน2-3บท หรือวาดภาพภูเขาแม่น้ำ2-3ภาพยังง่ายสักกว่า เรียกให้เขาไปฝึกซ้อมวิทยายุทธอย่างต่อเนื่อง คือการเอาชีวิตของเขา หลังจากที่หยวนหยงอี้เปลี่ยนชุดออกไปแล้ว เห็นอ๋องชีกำลังฝึกหมัดอยู่ในลานดังคาด ดูท่าทางเขาฝึกซ้อมได้ระยะหนึ่งแล้ว ทั้งร่างเปียกไปหมด เหงื่อก็ผุดออกมาบนหน้าผาก เปล่งประกายระยิบระยับภายใต้แสงอาทิตย์ เขาออกหมัดด้วยกำลังเยอะมาก ขณะที่ต่อยไปบนเสาไม้เสียงดังปึกๆ หมัดและข้อต่อกระดูกล้วนบวมเล็กน้อยแล้ว แดงก่ำและฟกช้ำ เป็นการใช้แรงอย่างหนักจริงๆ เห็นหยวนหยงอี้ออกมา เขายิ้มให้กับหยวนหยงอี้ เหงื่อไหลอยู่บนใบหน้าแดงก่ำ เผยฟันที่สีขาวสะอาดออกมา มีเสน่ห์อย่างประหลาด ออกไป อ๋องชีเก็บท่าทาง กล่าวถาม ไปหาท่านพี่หยวนที่จวนฉู่อ๋อง หยวนหยงอี้คิดถึงที่คุยกันเมื่อคืน บนใบหน้ามีความปลื้มปริ่มใจเล็กน้อย ได้ งั้นเจ้าระวังตัวหน่อย รีบกลับมา หาได้ยากที่อ๋องชีจะไม่กวนใจ หยวนหยงอี้ตอบรับเสียงหนึ่ง ดูนิ้วมือของเขา กล่าว มือของท่านบวมแล้ว บันยะบันยังหน่อย อ๋องชีแกว่งมือเล็กน้อย ยิ้มแล้วกล่าว ไม่เป็นไร ฝึกวิทยายุทธจะต้องลำบากสักหน่อย ไม่เจ็บ อีกทั้งหลังจากที่เหงื่อออกทั้งตัวแล้ว รู้สึกว่าทั้งคนสดชื่นปลอดโปร่ง เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา หยวนหยงอี้ยิ้มแล้วกล่าว เช่นนั้นท่านก็ทำต่อ ได้ เขามองนาง เจ้าไปก่อน ข้าจะมองดูเจ้า หยวนหยงอี้จึงหมุนตัวไป เดินออกมาไม่กี่ก้าว หันกลับไปมองเขา กลับเห็นเขาเป่าลมที่หมัดอย่างแรง สีหน้าเจ็บปวด พบว่านางหันกลับไปมอง ก็รีบเอาลงอย่างรวดเร็ว ควงหมัดทำท่าจะชกต่อย หยวนหยงอี้เดินกลับมาแล้ว ยืนข้างกายเขา เขาต่อยเสาไม้ กล่าวด้วยลมหายใจหอบ ไปสิ ยังไม่ไปอีกหรือ ไม่ต้องสนใจข้า ข้าต่อยอีกครู่หนึ่งค่อยกินอาหารเช้า ฝึกซ้อมนานเท่าไหร่แล้ว หยวนหยงอี้ถาม เพิ่งจะครึ่งชั่วยาม หนุ่มรับใช้ข้างกายกล่าว หยวนหยงอี้ดึงข้อมือของเขาเอาไว้ กินอาหารเช้าก่อนค่อยฝึก ข้าไม่ไปที่ท่านพี่หยวนทางนั้นแล้ว วันนี้ฝึกวิทยายุทธเป็นเพื่อนท่าน อ๋องชีกล่าวด้วยความประหลาดใจ จริงหรือ เจ้าจะยอมฝึกเป็นเพื่อนข้า ใช่ ข้าก็ละเลยการฝึกวิทยายุทธมานานแล้ว ฝึกเป็นเพื่อนท่านพอดี หลังจากนี้จะฝึกวิทยายุทธเป็นเพื่อนท่านสองชั่วยามทุกวันตอนเช้า หยวนหยงอี้กล่าว อ๋องชีสะบัดมือทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ดี ช่างดีมากๆเจ้าอ้วน เจ้าดีจริงๆ เขาหันไปหยิบผ้าขนหนูในมือหนุ่มรับใช้ เช็ดเหงื่อบนหน้า ในใจร้องไห้สองครั้ง น้ำตาไหลไปในจิตใจ ฝึกซ้อมสองชั่วยามทุกวัน ไม่เอา ตอนนี้ครึ่งชั่วยามเขาก็แทบจะตายแล้ว วันนี้หยวนชิงหลิงพาเฉินจิงหนิงและผู้หญิงผู้นั้นที่ชื่อว่าหมูหยีออกไปเดินเล่น ซื้อของด้วยกัน ขึ้นรถม้าแล้ว นางเพิ่งจะนึกได้ว่าหลังจากที่ตัวเองมาถึงที่นี่แล้ว ออกไปเดินเล่นซื้อของน้อยมากจริงๆ วันนี้หยวนหยงอี้ไม่มา เดิมทียังหวังให้นางเป็นผู้นำทาง วันนี้อาสีไม่มา พาอยู่เหวินเฮาและแม่ทัพใหญ่เฉินจิ้งถิงไปเยี่ยมเยียนตระกูลหยวน อาสีหายากที่จะได้พบแม่ทัพใหญ่เฉินจิ้งถิง ดังนั้นจึงตามกลับบ้านไปด้วย หยวนชิงหลิงรู้สึกว่า แม่จิ๋วจู่จะมีฐานะเป็นแม่ทัพ แต่ผู้หญิงโดยมากล้วนชอบเครื่องประดับ ดังนั้นจึงพานางหมูยี่ไปร้านเครื่องประดับ เจ้าของร้านทักทายอย่างเป็นมิตร เห็นสินค้าสวยๆงามๆละลานตา แสงทองอร่าม หยวนชิงหลิงไม่รู้ว่าเลือกอย่างไร จึงชำเลืองมองหลินจิ้งหลิงแล้วกล่าว จู่ๆดูว่ามีของอะไรที่ชอบหรือไม่ มองออก เฉินจิงหนิงก็ไม่เหมือนคนที่คุ้นเคยชินกับการเดินเล่นในร้านค้า มองดูด้วยสายตาที่งุนงันครู่หนึ่ง จึงเลือกกำไลอันหนึ่งได้ หยวนชิงหลิงออกเงินซื้อมา ยังต่อราคาอีกนิดหน่อย จาก100ตำลึง ต่อจนเหลือ95ตำลึง แต่ว่าหลังจากที่จิวจูออกไปกับเจ้าของร้านผู้นั้นครู่หนึ่ง เจ้าของร้านเก็บนางเพียงแค่50ตำลึง นี่ช่างแปลกจริงๆ สำหรับประสบการณ์ตื้นๆของตัวเอง นางรู้สึกเคอะเขินมาก ประจวบเหมาะกับเวลานี้ ได้ยินว่าหมู่หยีผู้นั้นพูดกับเฉินจินหนิงว่านางต่อราคาไม่เป็น การฟังของนางดีมาก คนอื่นกดเสียงต่ำพูดจา นางก็ล้วนได้ยิน ยิ่งรู้สึกเก้งๆกังๆแล้ว ตลอดทางเดิน ก็ได้ยินหมู่ยี่บอกว่าต้องการไปดูเครื่องลายคราม อีกทั้งนางยังพึมพำเสียงเบาๆ หลังจากที่ข้ากลับจากแคว้นต้าโจวแล้ว ก็ต้องกลับบ้านแล้ว ถ้าหากสามารถเอาเครื่องลายครามกลับไปได้ 2-3 ชิ้น ข้าก็ร่ำรวยแล้ว ล้วนเป็นวัตถุโบราณ หยวนชิงหลิงสนใจต่อประโยคนี้เป็นพิเศษ มองนางด้วยความประหลาดใจสองสามครั้ง เพราะประโยคนี้ความคิดผุดขึ้นในสมองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งไม่มีกระจิตกระใจเดินเล่นไปตลอดทาง ถึงร้านเครื่องลายคราม อันที่จริงก็ไม่ใช่สถานที่ขายเครื่องลายครามที่มีชื่อเสียงอะไร ก็คือร้านธรรมดาทั่วไปที่ประชาชนมาอุดหนุน แต่ก็มีสิ่งของที่เป็นงานฝีมือละเอียดและงดงามอยู่บ้าง หลังจากที่หมู่ยี่เข้าไปแล้วก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เลือกถ้วยลายครามสองใบ มองดูลวดลายและสีที่เคลือบบนนั้นอย่างละเอียด ของดี เป็นของดีจริงๆ นี่ล้วนเต็มไปทั้งท้องถนน ทำไมถึงเป็นของดีแล้ว หยวนชิงหลิงอดไม่ได้ขึ้นหน้าไปถามนาง โหมยี่ยิ้มอย่างลึกลับ นี่พระชายารัชทายาทก็ไม่รู้แล้วเพคะ สิ่งของที่นี่ของพวกท่านสำหรับข้าแล้ว ล้วนโด่งดังและล้ำค่าเพคะ เหล่านี้แคว้นต้าโจวก็มีนะ หยวนชิงหลิงกล่าว โหมยี่พยักหน้า มีเพคะ แต่เครื่องลายครามที่ผลิตในแต่ละที่ล้วนไม่เหมือนกัน ของแคว้นต้าโจวข้าซื้อบ้างแล้ว เป่ยถังข้าก็ซื้อนิดหน่อย ถึงจะได้เพคะ หยวนชิงหลิงมองดูใบหน้าที่ตื่นเต้นของนาง สงสัยเป็นอย่างมาก แต่ว่าถามบุ่มบามก็ไม่ดี หลังจากที่พวกนางเดินดูเสร็จแล้ว จึงไปทานอาหาร หยวนชิงหลิงแทบจะเก็บความคิดที่จะสนทนากับเฉินจิงหนิงไว้ไม่อยู่ มุ่งแต่จะจับตามองดูหมู่ยี่ไว้เพียงอย่างเดียว ตอนเย็นยามพระอาทิตย์ตก พวกนางจึงได้เดินทางกลับจวน เฉินจิงหนิงเป็นคนท้อง เดินเล่นทั้งวันก็เหนื่อยแล้ว กลับห้องไปพักผ่อนแล้ว หยวนชิงหนิงเห็นหมู่ยี่ยังจัดทำเครื่องลายครามไม่กี่ชิ้นที่ซื้อมาในวันนี้อยู่ในลาน จึงเข้าไปแล้วกล่าวว่า หากว่าเจ้าชอบสิ่งเหล่านี้ ในจวนท่านอ๋องมีที่ประณีตอยู่มากมาย เจ้าต้องการไปดูหรือไม่ โหมยี่เกรงใจเล็กน้อย กล่าวว่า ขอบพระทัยในความหวังดีของพระชายารัชทายาท สิ่งของในจวนของท่านอ๋องล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้าหยิบไม่ได้เพคะ ไม่เป็นไร เป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่ แต่ หยวนชิงหลิงมองดูนาง ถามอย่างเชิง ที่ของพวกเจ้านั้น สิ่งของเหล่านี้มีมูลค่ามากเลยสินะ เป็นวัตถุโบราณ โหมยี่เงยหน้ามองดูนาง ในตาปรากฏความประหลาดใจออกมา ท่าน ทำไมท่านถึงได้คิดเช่นนี้เพคะ หยวนชิงหลิงมองดูนาง วันนี้เจ้าบอกว่า หลังจากกลับจากแคว้นต้าโจวแล้ว ก็ต้องกลับบ้านแล้ว บ้านของเจ้าอยู่ที่ไหน ข้า บ้านเกิดของข้าเป็นที่ค่อนข้างห่างไกลเพคะ โหมยี่พูดติดอ่าง ในตาค่อนข้างตกตะลึง แต่ว่านึกถึงที่อ๋องสำเร็จราชการแทนพระองค์เคยกำชับไว้ นางอยู่ในยุคนี้ พยายามอย่าบอกประวัติที่มาของนางกับผู้ใด บนดวงตาของนางมีความหวัง ปักกิ่ง กวางโจว เซี่ยงไฮ้ โหมยี่ล้มนั่งลงบนพื้น มองนางด้วยความประหลาดใจ ท่าน หยวนชิงหลิงพยุงนางขึ้นช้าๆ นึกถึงทุกอย่างที่เจอในความฝัน หัวใจมีความรู้สึกปวดร้าวอย่างรวดเร็ว เจ้าตามข้ามา ข้ามีคำพูดจะบอกกับเจ้า นางบอกว่านางสามารถกลับบ้านได้ ถ้าหากพวกนางอยู่ในยุคสมัยเดียวกัน เช่นนั้นสามารถช่วยนางแจ้งข่าวคราวให้กับครอบครัวรับรู้ได้หรือไม่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ